พิการแขนขาเส้นประสาทชาอักเสบฉับพลันแก้ได้ด้วยสิ่งนี้มีโรคหลายโรคในเกี่ยวกับทางระบบสมองเนี่ยที่เป็นโรคที่ประหลาดแล้วก็เจอไม่บ่อยวันนี้เนี่ยหมอใหม่จะมาเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับโรคบางอย่างที่มันเจอไม่บ่อยแต่รักษาหายครับแต่ก่อนจะหายเนี่ยอาจจะมีการพิการแขนขาเกิดขึ้นนะครับโรคนี้นะครับเรียกว่าโรคเส้นประสาทอักเสบฉับพลันภาษาอังกฤษเรียกว่าโรคกีแลงบาเล่ซินโดรมครับอ่างงไหมครับโรคนี้มาจากไหนโรคนี้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือว่าเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยในค่ายทหารของเยอรมันนะครับก็พบว่ามีนายทหารมีอาการถ่ายเหลวครับแล้วก็มีอาการชาแขนขาแล้วก็มีอาการอ่อนแรงเดินไม่ได้แล้วครับประมาณยี่สิบกว่าคนในสมัยนั้นเนี่ยก็วิวัฒนาการทางการแพทย์ยังไม่เจริญครับมีคุณหมอ สองถึงสาม คนนะครับในนั้นก็มีคุณหมอชื่อกีแลงคุณหมอบาเล่และสุดท้ายชื่อคุณหมอสโตรครับเป็นคนที่ศึกษาวิเคราะห์นายทหารทั้งยี่สิบกว่าคนนั้นนะครับและพบว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของเส้นประสาทอักเสบฉับพลันที่เกิดจากภูมิต้านทานในร่างกายนั้นมาทำลายเส้นประสาทตัวเองซึ่งอนุชนรุ่นหลังนะครับก็ได้เรียกนะครับโรคนี้ว่าโรคกีแลงบาเล่ซินโดรมเพื่อเทิดทูนเกียรติให้กับคุณหมอกีแลงและคุณหมอบาเล่ครับสำหรับอาการนะครับที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยประเภทนี้เนี่ยก็มักจะมีอาการชามือครับบางคนชามือรู้สึกแบบมันหนาๆนะครับหรือบางคนรู้สึกแป๊บๆที่มือนะครับหรือที่เท้าก็ได้และในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปวดแสบเหมือนมีพริกมาทาที่ปลายมือปลายเท้านะครับซึ่งอาการพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นหลังจากที่มีอาการติดเชื้อไวรัสบางอย่างในร่างกายมาก่อนนะครับเช่นอาจจะเคยมีอาการติดเชื้อที่ลำไส้และมีอาการถ่ายเหลวหรือบางคนเป็นหวัดเป็นไข้นะครับเป็นแค่หวัดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่หรือบางคนเป็นไข้เลือดออกก็ได้แล้วก็มีอาการชามือและการชาเท้าก็ได้อาการที่สองที่จะเจอได้นะครับก็คืออาการเกี่ยวกับเรื่องของอาการแขนขาอ่อนแรงในบางคนเนี่ยแขนขาอ่อนแรงก็อาจจะยังพอเดินได้ครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอ่อนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้เลยพิการแขนขาไปเลยหรือบางคนก็อ่อนแรงพอๆกันทั้งแขนทั้งขาอันสุดท้ายครับที่โอกาสที่จะมีอาการของโรคนี้ได้นะครับก็อาการก็ค่อนข้างจะเป็นหนักเลยครับบางคนเนี่ยก็ถึงกับมีอาการที่หยุดหายใจเพราะว่าเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อกระบังลมครับก็หยุดทำงานเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกระบังลมหยุดทำงานก็จะทำให้การหายใจของคนเหล่านั้นผิดปกติและในบางคนที่เป็นโรคกีแลงบาเล่เนี่ยก็จะหยุดหายใจไปเลยเพื่อนๆครับโรคเส้นประสาทอักเสบฉับพลันหรือโรคกีแลงบาเล่ถึงแม้ว่าดูเหมือนมีอาการตั้งแต่น้อยๆจนกระทั่งถึงรุนแรงมากแต่โรคนี้รักษาได้ถ้าเพื่อนๆมาเร็วสามารถรักษาได้นะครับแต่การรักษานั้นกินระยะเวลาเป็นหลักหลายสัปดาห์หลายเดือนหรือบางคนก็คือเกือบเกือบปีกว่าจะกลับมาใกล้เคียงปกติการรักษาวิธีที่หนึ่งเรียกว่าการรักษาประคับประคองการรักษาประคับประคองหมายความว่าถ้าเพื่อนๆอาการไม่เยอะมีแค่ชามือหรือปวดแสบๆที่ปลายมือปลายเท้าเล็กน้อยไม่ถึงขั้นจะต้องนอนโรงพยาบาลก็เป็นการรักษาด้วยยาการรักษาแบบที่สองนะครับเป็นการให้ยาบางตัวนะครับเป็นยาฉีดครับยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาที่เรียกว่ายา ไอ วี ไอ จี ไม่มีชื่อภาษาไทยครับแต่เป็นยาที่สามารถที่จะให้ไปแล้วเนี่ยอาการเพื่อนๆจะดีขึ้นแต่ ในคนไข้ที่อาการจะแย่ลงจนถึงแย่ลงขั้นที่สุดที่จะแย่ได้บางคนตอนแรกเดินมาโรงพยาบาลครับพอนอนโรงพยาบาลไปสักสองวันสามวันอาการแย่ลงถึงขั้นเดินไม่ได้เลยก็มียาตัวนี้นะครับเราก็จะพิจารณาให้เมื่อเพื่อนๆมีอาการที่เข้าได้และถึงเกณฑ์การให้ยาตัวนี้กว่าจะเห็นผลเอฟเฟกต์ของยาตัวนี้ว่าดีขึ้นเนี่ยต้องใช้เวลาถึงประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ดังนั้นเนี่ยในโรคนี้เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆมีอาการเป็นหนักก็อาจจะถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนต่อไปนะครับการรักษาแบบที่สามครับการรักษาแบบที่สามนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการรักษาที่เพื่อนๆผ่านขั้นตอนที่หนึ่งมาแล้วผ่านขั้นตอนที่สองคือการให้ยา ไอ วี ไอ จี มาแล้วแต่อาจจะให้แล้วไม่ดีขึ้นหรือให้แล้วไม่ตอบสนองหรือมีข้อห้ามของการให้ยา ไอ วี ไอ จี ใน step สองก็มาสู่ step สามครับเป็นการที่ต้องนำเลือดเพื่อนๆออกมากรองนะครับคล้ายๆการฟอกไตเลยครับแต่ใช้ตัวกรองพิเศษในการฟอกเลือดนะครับเอาสารบางอย่างที่เป็นพิษต่อเส้นประสาทออกไปและเอาเลือดที่กรองออกไปแล้วกลับเข้ามาสู่ในร่างกายเพื่อนๆใหม่ซึ่งการทำอันนี้เรียกว่าการทำ plasma exchange ซึ่งการทำ step สองและ step สามนะครับด้วยที่ผมเล่ามาให้ฟังนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นการรักษาที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยครับฝากติดตามเพจอาจารย์แพทย์ฐานุชหมอสมองนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ทั้งเพจกดแชร์ทั้งคลิปนะครับส่วนใน YouTube นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่มาลงนะครับและเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับว่าเพื่อนๆอยากฟังปัญหาดับปัญหาใดเกี่ยวกับเคล็ดลับเรื่องสมองสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปคุณหมอจะจัดให้ครับฟังเรื่องสมองแบบทันสมัยกับหมอใหม่หมอสมองครับ